วากิวน่าจะอยู่ข้างบนที่มีมันเยอะๆ สามารถเลือกได้เป็นชาบูหรือว่าซุกิยากินะครับ มีแพ็กเกจทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ สาม สอง หนึ่งไหมครับ อันนี้น้ำจิ้มงานะ สาม สอง หนึ่งเลยครับ เขามีเส้นอุด้งสดมาให้เรานะ อันเนี้ยซุปผมเลือกมามี สอง ซุปนะทุกคน เป็นซุปน้ำดำกับตัว Chinese Spicy นะครับ วาราบิโมจิ โรยผงถั่วนะครับ แล้วก็ราด brown sugar มานะ อันนี้คือเป็นส้มยูสุสตรอเบอรี่มีเนื้อด้วยทุกคนนี่ ไม่กาแฟคาราเมลสักอย่างอะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Hankyu Kyoto Station นะครับ ตึกเนี้ยจะมีร้านอาหารอยู่ชั้น เจ็ด กับ แปด นะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมอะมากินชั้น เจ็ด นะครับ เป็นร้านบุฟเฟ่ต์นะครับ all you can eat นะครับ เก้าสิบ นาที อันนี้สามารถเลือกได้เป็นชาบูหรือว่าซุกิยากินะครับ มีแพ็กเกจทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่เป็นเป็นหมูนะครับ เป็นเนื้อวัวพรีเมียม เนื้อวัว แล้วก็ domestic เนื้อวัว แล้วก็เป็นวากิวนะครับ อันนี้คือจะเป็นเป็นคอร์สหลักของเขาเลยนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้ที่เป็นความพิเศษเพิ่มขึ้นมาก็คือเป็นโกเบ beef นะครับ ราคาจะอยู่ที่ แปดพันสองร้อย เยนนะครับ อันนี้คือยังไม่รวม tax นะทุกคน ก็สามารถเลือกได้ทั้งชาบูแล้วก็ซุกิยากิเหมือนกัน เอาจริงๆ อยากจะบอกว่าร้านนี้ผมเคยมาทานรอบนึงตั้งแต่ตอนที่มาโอซาก้ากี่ปีมาแล้วจำไม่ได้นะครับ ร้านนี้ผมประทับใจมาก ก็เลยกลับมากินอีก ตอนนี้คนเต็มครับทุกคน มีไอศครีม Häagen-Dazs ด้วยนะทุกคน แล้วก็ self-service soft drink นะครับ ไปเราได้คิวเรียบร้อยแล้วไปนั่งกินกันไปครับ โอเค เริ่มต้นมาเขาก็จะเอาอันนี้ครับ เป็นพอนสึกับน้ำจิ้มงา ร้านนี้ last order โอเคครับ ร้านนี้ last order ตอนสามทุ่มนะครับทุกคน ผมเช็คใน Google Map มาร้านปิดห้าทุ่มนะครับ ที่เป็นเนื้อเนี่ยสั่งกับเขา แต่ว่าที่เป็นผักไอศครีมเครื่องดื่มอันนี้เราไปตักเอาเองเป็น self-service นะครับ self-service ก็คือเราจ่ายค่าผักกับตัวเครื่องดื่มเพิ่มอ่ะ ของหวานเพิ่มอ่ะอีกคนละ สามร้อย เยนนะทุกคน อันนี้ที่ผมพูดไปเนี่ยยังไม่รวม tax นะครับ โอเคครับทุกคน อันนี้คือเป็นลายผักนะครับ อันนี้นะครับ ก็คือจะอยู่ในตู้ตู้แช่ freeze นะครับ อันนี้น่าจะเป็นขนม ขนมที่แบบว่าเป็นแบบคล้ายๆโมจิหนึบๆแล้วก็โรย icing ครับ อันนี้ก็คือเป็นเครื่องเคียง อันนี้มีเส้นให้ด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นข้าวนะ อันนี้ไอศครีมครับ อันนี้เป็น Häagen-Dazs โอเคทุกคนมาครับ อันนี้เนื้อมาแล้ว อ่า อ่าอันนี้คือวากิวนะครับ อันนี้เป็นหมู อันนี้น่าจะเป็นสันในนะทุกคน เพราะว่ามันน้อยนะครับสองเมนูนี้เขาจะมาเสิร์ฟให้โดยที่เราอ่ะไม่ต้องออเดอร์นะครับเดี๋ยวเรากินเสร็จปุ๊บ แล้วถ้าเกิดเราชอบเราค่อยออเดอร์ แล้วก็ส่วนอื่นถ้าเราอยากกินอะไรก็ออเดอร์ไปนะครับ น้ำจิ้มอีกอันหนึ่งครับทุกคนเขาให้มาเป็นไข่เป็ดนะครับ ก็คือชุบไข่ เพราะผมสั่งน้ำดำไป ปกติแล้วน้ำดำก็จะกินกับเนี่ยครับจุ่มไข่แล้วก็กินเลย น้ำจิ้มงานี่ผมไม่ค่อยสันทัดโอเคมาครับอันนี้เป็นหมูนะครับ มันจะน้อยนะครับ เดี๋ยวลองจุ่มกับอะไรดีไข่แล้วกันสามสองหนึ่งไหมครับ ลองน้ำจิ้มงาหน่อยนะครับอันนี้น้ำจิ้มงานะสามสองหนึ่งเลยครับ อืม อร่อยเนาะ อืม โอ้เข้มข้นไปหน่อย ช้อนอยู่ไหนช้อน ไม่มีช้อนเหรอ โอเคโอเคโอเค thank you spoon I I I need spoon spoon ช้อนเขาไม่มีให้ครับทุกคนอันนี้เมื่อกี้ขอน้องไปแล้ว เดี๋ยวน้องเอาช้อนมาให้นะครับ ซุปผมเลือกมามี สองซุปนะทุกคนเป็นซุปน้ำดำกับตัว Chinese spicy นะครับ อันนี้ Chinese spicy นะทุกคน เดี๋ยวลองดูสาม สอง หนึ่งเลยครับ หืม ไม่ใช่หม่าล่า น่าจะเป็นต้มยำอ่ะของแบบทางจีนอ่ะ ถามว่าอร่อยไหม อร่อยนะ โอเค thank you โอเค ทุกคนวากิวพอนสึครับสาม สอง หนึ่งไปครับ หืม ดี
The right number is two or three?
อ๋อ three three
Three is the okay.
Three, yes.
Thanks a lot.
ไอเส้นอะ มาม่านะทุกคน เมื่อกี้ผมลงเส้นอุด้งไปลืมอธิบายนะทุกคนนะ นี่นะครับ ก็คือเขามีเส้นอุด้งสดมาให้เรานะ อันเนี้ยนะครับ ก็ต้มกับน้ำดำไปทุกคน ต้มแช่ทุกคนให้น้ำดำมันซึมเข้าไปในเส้นนะทุกคนโหเยี่ยมเลย อันนี้คือรากบัวทุกคน Spoon two spoon spoon two two yes.
Spoon for you.
Ah, ok. Eh, tu non la vuoi però. A Kone? Kone, a Kone, it's uh, close to Tokyo. Volcano area, on Mount Fuji. Ah. And they are boiling the whole the, the nectar into the so cheese is better. Because the clear soup is just for vegetable. No, no.
นี่บอก Domestic one, pork loin one, pork belly one อ่าโอเค อันนี้อร่อยลืมรีวิวเลยทุกคน คือผมหิวมากทุกคนลืมรีวิวเลยนะ ผักก็ในไลน์บุฟเฟ่ต์นะผักก็จะมีผักกาดขาว มีกระหล่ำเห็ดหูหนู ใช้เท้าสไลด์ทุกคนอันใหญ่ๆ ใช้เท้าแบบหัวใหญ่ๆเลยอะสไลด์ก็กินไปแล้วเรียบร้อย อร่อย เมื่อกี้เนื้อวากิวนะครับ กับหมูที่มาตอนแรกก็ลงไปย่อยในท้องผมหมดแล้ว เราก็ออเดอร์เพิ่มมาเรียบร้อยแล้วครับ อย่างละหนึ่งนะ มี domestic beef เราก็ไม่รู้ว่าคือเนื้ออะไรน้องเขาอธิบายไม่ได้ว่ามันต่างกันยังไง ก็
Dai, allora dopo amore faccio un bel...
เดี๋ยว เอามาเลยดีกว่า เมื่อกี้ทุกคนผมลืมอัปเดตอย่างหนึ่งอันนี้นะครับ อันนี้คือ เก้าสิบ นาทีนะ อันนี้เป็น all you can drink นะครับ ก็คือคุณสามารถดื่ม อันนี้แอลกอฮอล์บุฟเฟ่ต์นะเขาจะมีเขียนบอกนะครับ เป็นแอลกอฮอล์บุฟเฟ่ต์นะครับ มีเอ่อเหล้าให้ highball นะครับ มีเบียร์ไวน์ค็อกเทลนะครับ ใครสายแอลกอฮอล์ก็ add on เพิ่มเข้าไปนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย เยนต่อคนนะครับ โอเค thank you โอเค thank you ทุกคนเราสั่งเพิ่มไป อันนี้เป็น pork loin ทุกคนกับ pork belly นะครับ ก็คือแบบมีมันกับไม่มีมันนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัววากิวที่ตอนแรกสั่งไปแล้วก็มี domestic วากิวน่าจะอยู่ข้างบนที่มีมันเยอะๆ ส่วน domestic ก็จะเป็นแดงๆนะครับ เดี๋ยวไปทานครับว่ามันต่างกันยังไง เพราะเมื่อกี้น้องอธิบายไม่ถูก อันนี้ใส่ไปก่อน ลุยเลยดีกว่า นี่ ไป pork belly ก็คือน่าจะเป็นหมูสามชั้นนะทุกคนนะครับ ส่วนตัว pork loin ก็เป็นเนี่ยครับมันน้อยๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็นสันในสามชั้นนะทุกคนอันนี้นะครับ
No, ma guarda che
อยู่ข้างนอกนี่แบบฟินเลยอะอุณหภูมิตอนนี้ก็ประมาณสิบ สิบกว่าองศาทุกคนกินเสร็จเดี๋ยวเรากลับที่พักก็ผมก็จะออกมาเดินเล่นข้างนอกตอนกลางคืน ผมจะมีเพื่อนเป็น Family Mart เซเว่นแล้วก็ Lawson ครับตรงนี้ผมก็จะเดินไปเดินมาแล้วก็แวะเข้าไปเอาอะไรออกมาไม่ดื่มก็กินทุกคน มีเมนูลับผมอยู่ที่ Family Mart <laughs> ไก่ทอด ไก่ทอด Family Mart โคตรอร่อยเลยทุกคน อร่อยฉ่ำมากอ่ะ แล้วก็คือเขาปรุงรสมาแบบเป็นแบบ spicy นิดๆพริกไทยหน่อยๆอะไรเงี้ยโอ้โหฟิน กินมาสองคืนแล้วทุกคน รู้ว่าอร่อยเพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์จากฟุกุโอกะ ตอนนั้นนอนที่ฟุกุโอกะใช่ไหม แล้วตอนเช้าเนี่ยเราจะต้องรีบไปไหนไม่รู้ว่าสักที่หนึ่งคือแล้ว เราก็ไม่มีเวลากินข้าวไง แล้วก็ฝนตกด้วยผ่าน Family Mart นะครับ เราก็เลยดูว่าเอ้ยเราจะกินอะไรได้บ้างนะครับ ให้มันแบบอยู่ท้องไปก่อนนะครับ แล้วเราค่อยไปกิน จริงจังที่ ที่เราจะไปนะ สุดท้ายเราไปก็เลือกไก่ทอดมา นี่คือเลือกแบบไม่ตั้งใจนะต้องบอกตรงนะตอนแรกอะ อร่อยเฉยทุกคน เออ ผมพูดเลยนะ ถ้ามาญี่ปุ่นผมไม่ต้องไปกินไอ้ไก่ทอด Family Mart ทุกครั้ง อร่อยจนต้องกินทุกวันนะทุกคน อันนี้ผมอิ่มนะเมื่อคืนนะผมก็ซื้อนะ แล้วมันเหลือชิ้นสุดท้ายพอดีด้วยนะ ผมซื้อตอนเที่ยงคืนกว่านะทุกคนนะ เมื่อเมื่อคืนเนี้ยอยากให้ผมรีวิวไหมแต่คืนนี้ไม่น่าไหวนะ เดี๋ยวดูก่อน เข้าไปเดี๋ยวรีวิวให้ว่า ไก่ทอดที่ว่าคืออันไหน แล้วคุณไปกินเลยครับ ยังไงก็อร่อยถูกปากคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน
Tanto, è leggera. Sentite bene, bene, faccio così. Questa da padrone. Sì, sì, la bomba. Totalmente light. Mm. Vai, scanna tutto, la destra giornata in Corea di merda.
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาทุกคนไปชมซากุระ ซากุระแบบบานแล้วคือเยอะหลายต้นถี่ติดกัน แล้วก็ บอกให้ว่าวิวดีมาก ผมหลงไปมาแต่ว่าวันนั้นไม่ได้อยู่ในแผนครับ ก็เลยยังไม่ได้ไป โอเค
For the meeting we can ask to you. Okay.
โอเค thank you.
Chicken, no? Yes,
มาแล้วทุกคน โอ้เป็นไง วากิว เน้นๆคุ้มๆจุกๆทุกคน เยี่ยม วากิวอันเนี้ย ก็ยังมีความ ยังมีความแบบ ได้เคี้ยวนิดๆ ตอนนี้แบตเหลือ สิบสามเปอร์เซ็นต์ทุกคน เดี๋ยวผม กินชุดนี้หมดนะ เดี๋ยวผมจะไปตักไอศครีมกับขนมหวานมาให้ทุกคนดูครับ ชิมกันว่าไอศครีมอร่อยไหม แล้วก็มีขนมโมจิ นะครับ กินข้าวจบแล้วครับทุกคน แล้วก็อันนี้ไอศครีมมีทั้งหมดหกรสนะครับ ที่ผมเลือกมาอันนี้ชัวร์ๆเลย ผมได้กลิ่นละ อันนี้คือเป็นส้มยูสุ น่าจะมีเนื้อส้มอยู่ข้างใน อันนี้ผมชิมเลยแล้วกันนะทุกคน อันนี้วาราบิโมจิโรยผงถั่วนะครับ แล้วก็ราด brown sugar มานะครับทุกคน มาครับชิมเลยครับ วาราบิโมจิครับทุกคน สาม สอง หนึ่งไปครับ
Mettono a noi è buono.
อื
Ehm,
ม
tu dimmi se poi.
เด้งๆ อ๋อ แล้วก็ราดผงถั่วมา กลิ่นถั่วโอเค ไอศครีมยูสุ อืม เปรี้ยวโดนใจ เนี่ยมีเนื้อส้มด้วย โอ้ดี แล้วก็ถ้วยนี้ครับทุกคน สตรอเบอรี่ครับ ไปครับทุกคน นี่ครับ สตรอเบอรี่มีเนื้อด้วยทุกคน นี่ สาม สอง หนึ่งไปครับ อืม อันนี้มันเป็นสตรอเบอรี่นมอ่ะ แต่เมื่อกี้นี้เป็นแบบซอเบตออกแบบเปรี้ยวๆ มีอีกสี่รส เดี๋ยวผมจะไปตักมา อย่างอันนี้ อันนี้ชาเขียว สีแบบใบชาเขียวเลยทุกคน สีเข้มมาก ผมคิดว่ารสชาติน่าจะเจ้มจนแน่นอน สาม สอง หนึ่ง ชาเขียวไปครับ
Poi io lo chiamo il centro, così ho, ho letto quando cercavo gli alberghi e si chiama il centro anche
อื ม โอ้ยเหมือนกินแบบชาเขียวปั่นนะโหนี่ฟินกว่า อืมชาเขียว
Quindi Muratore, visto?
แบบ ชาเขียวแล้วมีนมนิดๆเนี่ย อันนี้คือผมไม่รู้ว่าอะไรนะทุกคนสีแบบนี้นะ ฝากลองชิมก่อน สาม สอง หนึ่งไปครับ
Siamo alla fine.
นี่ครับทุกคน
Tutto.
สีคล้ายๆหน้าไม่กาแฟคาราเมลสักอย่างอะ สาม สอง หนึ่งไปครับ
Vedere che posti possa mangiare, magari capire le zone. Poi fammi dire, uno entra in un'ottica sì, bisogna
อื ม กาแฟทุกคน เป็นกาแฟเลย แต่ว่าไม่รู้ว่าลาเต้คาปูชิโน่หรือว่าเอสเปรสโซ่อะไรก็ตามนะ สาม สอง หนึ่งไปครับ อืม โอเคทุกคน เดี๋ยวผมเช็คบิลแล้วเดี๋ยวนั่งรถกลับไปที่พักที่เทมาบาชิแล้วครับ เจอกันอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้เช้าเลย พรุ่งนี้มีทีเด็ดของทริปนี้เปิดมาสวยงามอร่ามแลตะลึงแน่นอน โอเค ไปครับ